สวัสดีค่ะ ถ้าได้มาเจอกันแบบนี้แน่นอนต้องไม่พ้นที่ช้อปปิ้งแน่นอนนะคะ วันนี้จะพาไปช็อปกันแถวซอยนราธิวาส สาม ที่อาคารทรินิตี้มอลล์กันค่ะ ที่ทรินิตี้มอลล์แห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกแห่งหนึ่งที่มีของขายครบครันค่ะ ด้วยข้าวของที่มากมายหลากหลายล้วนแล้วแต่ดึงดูดให้ขาช็อปทั้งหลายมาที่นี่ จนทำให้ลูกค้าที่มาไม่ใช่มีแค่สาวออฟฟิศอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามีนักศึกษาหรือว่าแม่บ้านก็เดินจับจ่ายซื้อของกันขวักไขว่สินค้าที่นี่มีหลายระดับมีหลายราคา ตั้งแต่ถูกจนถึงราคาแพง ตั้งแต่ของธรรมดาจนถึงของแบรนด์เนมที่สั่งมาจากนอกก็มี เพราะว่ามีพื้นที่ขายของถึง สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ในส่วนแรก ทรินิตี้ มอลล์ หนึ่ง จะเป็นส่วนของเครื่องประดับแฟชั่นเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเพชรพลอย หินสี จิวเวลรี่ที่ออกแบบเอง สร้อยคอ แหวนเพชรสวยๆมากมาย แหวนทอง ต่างหูเพชรค่ะ ทรินิตี้ มอลล์ สอง จะเป็นส่วนของเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า กระโปรงเสื้อคลุม แนวเสื้อผ้าก็จะออกแนวสำหรับคนวัยทำงานค่ะ อาจจะไม่โดนใจวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะคะ และในส่วนสุดท้าย ทรินิตี้ มอลล์ สาม ก็จะเป็นแฟชั่นที่โดนใจวัยทำงานวัยรุ่นค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าตามกระแส มาที่มอลล์นี้รับรองว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ